สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พาไปชมรถไถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัว ดี ที ขนาด สามสิบสี่ แรงม้านะครับ รถเป็นรถไล่ แต่ก็จะมีเก็บสีภายนอกนะครับ สีตัวสีเดิมนะครับ พวกท่อนคลัตช์ก็จะมีตัดนะครับ ตามอายุการใช้งาน คานด้านหน้ามีเก็บสีนะครับ มีเปลี่ยนซีล กันส่งหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ ยางหน้ายางหลังสภาพยังสวยนะครับ ยางยังดี เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ คันเกียร์ไม่ได้ดัดแปลงนะครับ อยู่เดิมๆ มีเก็บสภาพภายนอกทั่วๆไปนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเก็บสีเปลี่ยนซีลนะครับ พวกแขนยกอะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ก็คือเป็นรถที่ปรับสภาพแล้ว ชุด control ใบดันนะครับ หางหลังเดิมๆ พวกสีตัวด้านนี้คือสีเดิมนะครับ ด้านนี้ก็มีเปลี่ยนสีล้อหน้านะครับ ลูกหมากก็เปลี่ยน มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันดินหน้า แล้วก็โรตารี่นะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติเกียร์นะครับ ท้ายปกตินะครับ มีเสียงบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เกียร์สาม เกียร์สี่ ไฮ อย่างที่บอกนะครับ แอล สามสี่ แอล สี่ห้า สามหก สี่เจ็ด ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ วิ่งเร็วๆก็จะมีเสียงบ้างนะครับ แต่คือก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ แล้วก็ดังเฉพาะเกียร์เร็วนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง อะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ น้ำหนักคลัตช์เบรกปกตินะครับเดี๋ยวคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบกรองทั้งหมดนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้าเช็คระบบไฟนะครับทั้งหมด ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ